สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นเช้าของวันเสาร์ เราเดินทางออกจากดอนเมืองตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับมาถึงนี่แปดโมงกว่าๆมาเยี่ยมไร่ที่หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ดินก็ชุ่มฉ่ำเลย หญ้าก็ขึ้นรกพอสมควร นี่ขนาดเพิ่งตัดไปนะครับ ดูน้ำในบ่อนะครับ เต็มทั้งสองบ่อเลยนะครับ กล้วยเราเยอะมากเลยนะครับ นี่มีกล้วยที่ เครือแก่แล้ว น้ำว้ามะลิอ่องนะครับเดี๋ยวตัดไปสักหน่อย มาดูยางนานะครับที่เราปลูกไว้บนคันบ่อนะครับ เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับยางนาโตแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ซางหม่นเนี่ย เมื่อเดือนก่อนเรามานะครับ ก็ว่ามีลำแม่เยอะแล้ว นะครับมาดูคราวนี้นะครับนี่ได้ลำแม่ เป็นหน่อใหม่ขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรนะครับ ลำประมาณ สามถึงสี่ นิ้วแล้วนะครับ ปีนี้ได้ฝนดีนะครับไผ่ของเราโตดี มาดูต้นไม้ฝั่งริมบ่อนะครับ แนวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ตะแบก อินทนินออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับยางนาก็โตดี บริเวณนี้นะครับยางนา เราปลูกไว้เพื่อจะทำอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เติบโตได้ดี ตอนนี้เรามาอยู่คันบ่อ ระหว่างสองบ่อนะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นกล้วยนะครับที่เราปลูกไว้ ก็ออกเครือเยอะเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับน้ำเต็มบ่อทั้งสองบ่อเลย ปีนี้ฝนชุกนะครับน้ำดีมาก มาดูแนวไผ่นะครับ ไผ่เราสางกอออกไปตั้งแต่คราวก่อนนะครับ กอนี้เป็นไผ่ด้ามขวานนะครับ ถัดไปก็จะเป็นซางหม่น กับไผ่สร้างไพรนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณสิบนาฬิกาเศษนะครับ สังเกตเห็นว่า เรายืนตรงนี้เนี่ย แทบจะไม่มีแสงแดดส่องมาถึงแล้ว ก็ให้ร่มดีมากนะครับ มาดูกอไผ่สางมนกันชัดๆนะครับ หลังจากสางกอออกไปแล้ว จะเห็นกอสวยงามดีมากเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นกอของไผ่สร้างไพรนะครับ คราวก่อนเราก็มาสางกอ นะครับก็เห็น กอที่โป่งนะครับสวยงามดี มาดูกอของไผ่หกยักษ์นะครับ ได้ลำแม่สามลำแล้วนะครับ สวยงามดีทีเดียวนะครับ ต้นตะแบกกับต้นอินทนิลของเรานะครับ ที่ปลูกไว้ใกล้ริมน้ำนี่ ออกดอกหมดทุกต้นแล้วนะครับ สวยงามมาก มาดูกอไผ่ด้ามขวานนะครับ สองสามกอนี้ คราวก่อนเรามาแล้วเราก็แทงเง่าออกไปนะครับ มาดูคราวนี้ก็เริ่มมีการแทงหน่อใหม่ออกมาแล้วนะครับ มาดู ต้นไม้ฝั่งถนนนะครับ นี่ขนาดเพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ ได้ฝน ชุกมาคราวนี้ หญ้าขึ้นเร็วมากนะครับ แต่ต้นไม้ฝั่งนี้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ก็มีกอไผ่หกยักษ์อีกสองกอนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ให้ลำแม่ที่ ขนาดใหญ่ประมาณสี่นิ้วแล้วนะครับ ลำนี้สูง ตรงดีทีเดียวนะครับ